มือครับ
ครก
แม่บ้านยกมือครับ ไม่มีอะไรอยู่ในมือครับ ยกทำไม
แม่
พร้อม เครื่องเสียงพร้อม ห้า สี่ สาม สอง ปล่อยลีลาเต็มที่เลยครับ ขอฟังเสียงหน่อยเร็ว โยกกันเข้าไปครับ เอาลีลาด้วยนะครับ มีคะแนนลีลาด้วยครับ มีคะแนนลีลาด้วยครับ เจ้า
เออ ตำก็ตำ
แหม เขาเรียกว่าอุ่นครกครับ อุ่นครก อุ่นครกไว้ก่อน เอาลีลาด้วยนะครับ ว้าว เออ เออ เออ
ข้างนอกเต้นได้นะคะ ข้างนอก
เออ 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 เจ้า เออ ลีลา คะแนนลีลาครับ คะแนนลีลาครับ
คะแนนลีลา 10 คะแนนนะคะ
เออ
รสชาติ 10 คะแนน การแต่งกายอีก 10 คะแนน ความสะอาดถูกสุขลักษณะอีก 10 คะแนน
ตึ้ง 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 ตึ้ง
การจัดวางและการตกแต่งอีก 10 คะแนนค่ะ รวมทั้งหมด 50 คะแนนด้วยกัน โอ้โห ลีลาไม่แพ้กัน
ขยับหน่อย ขยับหน่อยครับ โอ้โห เป็นท่ายากครับ เป็นท่ายากครับ
เสียวอีตอนโยนนี่แหละหัว
10 นาทีเท่านั้น
โยนก็ระวังนิดนึงนะคะตอนโยน
บ้านเฮีย บ้านเฮียลีลาหายครับ บ้านเฮียลีลาหายครับ
บ้านเฮียลีลาหาย
หมู่ 4 ลีลาไม่มีแล้ว ขยับหน่อยครับ ขยับหน่อยครับ หมู่ 1 ขยับหน่อย เออ เออ แหม แหม ลีลาหมู่ 6 นี่สุดยอดเลย หมู่ 6 เนี่ย เออ เจ้า เจ้า คนไหน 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 เออ
จะได้มีหลายรายการเลยวันเนี้ย รายการเดียวก็สุดยอดแล้ว
เออ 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 เอาเลย ครับ
รสชาติอีก 10 คะแนนค่ะ การแต่งกายอีก 10 คะแนนค่ะ อย่าลืมนะคะ การจัดวางนะคะ ส้มตำนะคะ การตกแต่งด้วยนะคะ อีก 10 คะแนน ความสะอาดสุขลักษณะด้วยนะคะ
เมืองเลย
ตอนนี้พิธีกรจะจุกแล้วนะคะ
ลีลาต้องไม่หมดครับ ตำเสร็จลีลาต้องไปต่อครับ
ถือว่าให้หมู่บ้านได้ร่วมกันนะคะ ส่วนหนึ่งเอาลีลา ส่วนหนึ่งเอาคะแนนรสชาตินะคะ
โชว์หน่อย โชว์หน่อย ยกโชว์หน่อย ยกโชว์
มาดับเบิล โอ้ เสร็จแล้วหมู่บ้านแรก
อร่อย
กลัวหล่น กลัวหล่นจังเลย กลัวจังเลย กลัวหล่น โอ้ เบาๆ
ไม่หมดครับ
เบาๆ ค่ะ น้ำตา
ลีลาต้องอยู่ต่ออีกหนึ่งเพลงครับ ลีลาต้องไปต่อ คะแนนลีลายังไม่หมดครับ
เพลงไม่หมด ลีลาไม่จบ
เพลงต่อไป